กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู Addon Mob Action Figure กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับพอเราเริ่มมาแล้วเขาจะมีสมุด guidebook มาให้เราเล่มหนึ่งอะ เป็นวิธีการ craft ของนะแต่เขาโชว์วิธีการ craft ของเป็นอย่างเงี้ย ดูค่อนข้างยากเลยฮะแนะนำว่า ให้มาเปิดดูจากโต๊ะ craft เลยดีกว่าฮะโอเคแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอเก็บของกันนี่ฮะ วิธีการ craft ก็ไม่ได้ยากไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยฮะเปิดมาหน้าโต๊ะ craft เลือกได้เลยเราอยากได้ figure ตัวไหน เลือกได้เลยฮะ อย่างเช่นผม craft ไก่เป็นตัวอย่างแล้วกันก็จะใช้แค่ไข่เลยฮะเนี่ยเห็นไหมไข่ พึบ อ่าก็จะได้เป็น figure ไก่มาเป็นกล่องฮะนี่ หน้าตากล่องจริงๆโมเดล add-on ตัวนี้แอบทำดีเหมือนกันนะนี่ฮะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวกดเปิดให้ดูฮะ นี่ฮะ นี่ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะเป็นเหมือนโมเดลตั้งโชว์อ่ะแล้วถ้าเรารู้เรารู้สึกว่าแบบยังไงอ่ะ ไม่ชอบเราก็ทุบออกได้นะ นี่ครับก็จะได้เป็นตัวไก่มาเลยไม่ไม่ไม่ใช่กล่องแล้วนะได้เป็นตัวไก่มาฮะแล้วก็วาง แหมะเข้าให้นี่ ย้ายที่ได้ฮะ เดี๋ยวผมขอหยิบดาบแป๊บนึงนะไอ้ดาบเมื่อกี้นี้ที่ผมเก็บไป นี่ครับย้ายที่ได้เราอยากย้ายไปตรงไหนก็ย้ายได้เลยฮะ อ่าประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นฮะมีตัวอื่นอีกบานเบอร์เลย ไปเราไปดูกันต่อไปเป็นหมูฮะ นี่ โอ้ เฮ้ยจริงๆโมเดลเขาไม่ได้แย่นะเฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อ กดคลิกที่ตัวได้นะ นี่ฮะ อ๋อ คือกดคลิกค้างไว้ที่ตัวละครไอ้นั่นน่ะตัว figure ของเราอะได้นะเมื่อกี้เนี่ย แต่เหมือนจะไม่ได้กดได้ตลอดนะเหมือนจะมี cooldown อยู่แล้วเวลาเรากดแล้วอ่ะมันจะได้ item มาด้วยนะเนี่ยเออ เจ๋งดีฮะ ต่อไปเป็นแกะ นี่ครับแล้วก็กดปึ๊บ อู้ ได้เดี๋ยวได้กรรไกรเลยเหรอ โอเคอ่านี่กดได้อีกแล้ว เฮ้ยได้เบ็ดตกปลามาอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะคือเราก็กดได้เรื่อยๆเลยเหรอ อย่างนี้ก็เท่ากับฟาร์มของหรือเปล่าอ่ะแต่มันก็ไม่ได้ฟาร์มของได้ทุกชิ้นมั้งมันก็ไม่ได้ฟาร์มเยอะขนาดนั้นหรอก โอเคฮะต่อไปเป็นนี่แพะ ไปเรื่อยๆฮะคลิปนี้ นี่อุ้ยได้เป็นเขามาฮะเขาแพะ โอเคแล้วก็ต่อไปเป็นวัวนะครับผม นี่ โอ้แอนิเมชันก็ไม่ได้แย่นะ นี่ครับ แต่แอบแบบ อยากให้เขาทำเป็นบล็อกอ่ะอยากให้เขาทำเป็นบล็อกไปเลยอ่ะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตอ่ะ เพราะว่า add-on ก่อนหน้านี้ที่รีวิวไปเขาก็ทำเป็นบล็อกได้นะอะไรอย่างเงี้ย โอเค ต่อไปเป็นแมวฮะ แมวเหมือนจะได้เป็นเตียงนะ นี่ฮะ เอ้ย ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ได้เป็นขน ตอนแรกผมคิดว่า ไอของที่โชว์อยู่บนหัวเนี่ย คือไอเทมที่จะได้แน่นอนฮะ แต่แต่มันไม่ใช่นะ สรุปว่ามันมันแค่โชว์เฉยๆว่าไอ้นี่ ใช้อะไรอยู่ โอเค นี่ฮะ อ่ะ แต่อันนี้ได้กระโดกนะ แล้วก็ต่อไปเป็นฟ็อก โอ้ ได้เป็นเนื้อไก่นะฮะ ของเริ่มเยอะละ แล้วก็ลามา อืม แอนิเมชันเนี่ยเขาทำดูดีนะ ดูดิ เออ สายแต่งบ้านนะผมคิดว่าสายแต่งบ้านน่าจะชอบนะ ดูดิ โอเคฮะ ไป ไปกันต่อ ต่อไปเป็นม้านะครับผม ไหนดูสิ อู้ ได้เป็นกล่องเก็บของนะ ได้เป็นหีบเก็บของมา โอเค แล้วก็ต่อไปเป็น นี่ ลา ลาเหมือนจะได้เป็นน้ำตาลนะครับ นี่ โอเค ไป ไปกันต่อ ต่อไปเป็นแพนด้า อืม มีนอนกิ้งด้วยนะฮะ นี่ ไป ไปกันต่อ ต่อไปเป็นนกแก้วนะ นี่ครับนกแก้ว ได้เป็นเมล็ดข้าวมา แล้วก็ต่อไปเป็นค้างคาว โอ้ ค้างคาวห้อยหัวอยู่บนบล็อกนะ อ่าฮะ เดี๋ยวนะ ได้เป็นบล็อกหินมานะ เนี่ย โอเค ไป ไปกันต่อ ต่อไปเป็นผึ้งฮะ โอ้ ได้เป็นรวงผึ้งมานะ นี่ครับ แล้วก็เตา นี่ อ่า ได้เป็นสาหร่ายอะ ไป ไปกันต่อ ชาวบ้าน อย่าบอกได้ได้เป็นเอเมอรัลด์อะ นี่ ถือของ อ๋อ ได้เป็นข้าวฮะ <laughs> โอเค ไป ต่อ ต่อไปเป็นโกเลมฮะ ได้เป็นดอกไม้แน่เลย ผมไม่ได้เป็นเหล็กหรอก นี่ครับ ได้เป็นดอกไม้จริงด้วย อ่ะ ไปกันต่อ ต่อไปเป็นสลามฮะ อืม โอเค ได้เป็นก้อนสลาม แล้วก็แมกมาคิว นี่ครับก็จะได้เป็นก้อน magma cube อ่ะนี่ ไปกันต่อต่อไปเป็น creeper ฮะ โอ้ ได้เป็นทราย ตอนแรกผมคิดว่าจะได้เป็นไอ้นี่มาซะอีก ได้เป็นดินปืนอะ แต่ไม่ใช่นะซอมบี้ อ่าใส่เกราะด้วย แล้วก็ได้เป็นเนื้อซอมบี้มานะครับ โอเคแล้วก็ซอมบี้ทะเลทราย อืม เฮ้ยดูดีใช้ได้เลย เนี่ยแล้วก็ได้เป็นเนื้อซอมบี้มาเหมือนเดิม โอเคไปกันต่อ Vindicator เฮ้ยได้เป็น Emerald โอ้ my god เฮ้ยอันนี้ดีแฮะ ตัวนี้ได้เป็น Emerald มาเลยนะแล้วเดี๋ยวเราก็มากดวนใช้ซ้ำเรื่อยๆได้ด้วย นี่ฮะเหมือน Creeper อะ Creeper ก็มากดซ้ำได้ไหม อ่ะประมาณนี้ไปไปกันต่อ ต่อไปเป็น Evoker นี่ครับ เอ้ยได้เป็น Emerald มาอีก โอ้ไม่ธรรมดาอ่ะฮะไม่ธรรมดา Skeleton ได้เป็นลูกธนูแน่เลย นั่นไงว่าแหละ <laughs> โอเคอะ ต่อไป ไอ้นี่ซอมบี้น้ำ มีธนูสเล นี่ครับอุ้ย ลูกธนูเชื่องช้าโอ้เยี่ยมไปเลย แล้วก็แผ่นทอม อู้ มีแอนิเมชันตอนบินนิดหน่อย แล้วก็ sucker อุ้ยได้อะไรอ่ะ โอ้ ได้กล่อง sucker มาเลย ว้าว ไม่ธรรมดาอู้ เดี๋ยวเดี๋ยว แอบโกงนะ ได้กล่องมาเลยกล่องคราฟยากอยู่นี่ โอเค เบรดฮะ ได้เป็นดินแดงฮะ นี่ แล้วก็ต่อไป Enderman โอ้โหได้บล็อกดินนะ บล็อกดินเลยมีหญ้าขึ้นด้วย โอเค แล้วก็ spider ได้ใหญ่ใช่ไหม อ่าเฮ้ย ได้ใหญ่แบบนี้มาเลย เฮ้ยแล้วผมจะไปกระโดดเล่นทำไมเนี่ย โอ้ my god หาเรื่องจริงๆ <laughs> อยู่ดีไม่ว่าดีกระโดดเข้าไปเล่นทำไมครับเนี่ยโอเค Warden โอ้ โอ้ ได้เป็นบล็อกนี้มาเลย นี่ฮะ แล้วก็ Winter โอ้ ได้เป็นดอกไม้นะ โอเค แล้วก็สุดท้าย Ender Dragon โอ้ ตัวใหญ่ เดี๋ยวหางทะลุไปข้างหลังเลยฮะ โอเค ได้เป็นในนี่มานะ หิน N หิน ดี เอ็น ฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปบินดูซ้ำอีกนิดหน่อยนะ นี่ฮะ ไปค่อยๆไปกัน ไปกันเรื่อยๆฮะ โอ้โห เอาจริงๆนี่ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ อ่า หมดแล้ว โอเคครับผมสำหรับ Add-on Mob Action Figure ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ยังไงถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม และก็กราบขอบพระคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย